สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีข่าวดังกันมาเลยนะครับ เรื่องราวนี้เองเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคนได้ยินข่าวนี้ปุ๊บนะ อยากจะรีบไปสมัครกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในข่าวเนี่ยบอกว่าจะมีการจัดการแข่งขันกีฬาขึ้นครับ แล้วกีฬาคืออะไรกัน ถ้าบอกว่ากีฬาที่คุณอยากแข่งขันเนี่ยก็คงจะเป็นกีฬาโปรดของคุณถูกไหม อาจจะเป็นฟุตบอลบ้าง อาจจะเป็นเทนนิส อาจจะเป็นบาสเกตบอล หรือว่าอาจจะเป็นเบสบอล เป็นอะไรก็เป็นไปถูกไหม มีกีฬาร้อยแปดพันอย่างมากมาย หรืออาจจะเป็น e-sport ก็ได้นะครับผม แข่ง Valorant อะไรแบบนี้ไหม หรือว่าแข่ง League of Legends แข่ง Dota อ่ะ เกมเนี่ยก็มีมากมายเลย แต่ผมมั่นใจเลยว่าการแข่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนฟังแล้วตาลุกวาวเลยนะครับ เพราะล่าสุดนี้เองเนี่ยได้มีข่าวออกมาว่าทางสวีเดนนั้นกำลังจะบรรจุให้การมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการมีเซ็กส์เนี่ยนะครับผมกลายเป็นกีฬานะครับ และจากข้อมูลที่ออกมาเนี่ยนะครับผมได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะจัดการแข่งขันเซ็กส์ระดับยุโรปขึ้นมาด้วยนะครับผมโดยมีทางสมาคมเพศสมาคมการมีเพศสัมพันธ์แห่งสวีเดนเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วก็คอยกำกับดูแล การแข่งขันนี้จะใช้ชื่อว่า European Sex Championship โดยครั้งนี้จะเป็นการจัดครั้งที่หนึ่งและจัดที่เมืองโกเทนเบิร์กในวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับผมก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองครับจากข้อมูลเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าการแข่งนี้เองเนี่ยจะมีระยะเวลาการแข่งขันยาวนานกว่า หก สัปดาห์เลย เพราะฉะนั้นเริ่มวันที่ แปด เนี่ยก็ยังไม่ได้จบนะครับผมยังแข่งไปอีกนาน โดยการแข่งขันเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้แบบว่ามาวันเดียวจบ เพราะว่ามันถูกแบ่งออกเป็นหลายรายการหลายประเภทนั่นเอง โดยการแข่งขันเนี่ยนะครับผมเรื่องการมีเพศสัมพันธ์นะนะก็จะแบ่งออกเป็น สิบหก ประเภทด้วยกัน มีตัวอย่างมาให้ดูนิดหน่อยนะครับผมตัวอย่างก็เช่นการปลุกเร้าอารมณ์ oral sex นะครับผมก็คือการใช้ปากเนี่ยนะครับผมแล้วก็การสอดใส่นะครับอันนี้ก็เป็นการมีเซ็กส์แบบพื้นฐานเนาะความอดทนต่อการปลุกเร้าอันนี้ก็นับเหมือนกันนะครับการนวดตัวการเล้าโลมและการสำรวจร่างกายเป็นต้นนะมีอีกมากมายเลยมี สิบหก รายการเลยนะครับก็มีผู้คนเนี่ยแห่กันให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยหลายๆคนอาจจะงงว่าตอนนี้เขาเริ่มแข่งกันไปแล้วยังสมัครทันหรือเปล่าเนี่ยขอไปสมัครด้วยได้ไหมนะครับแต่ข่าวนี้เองเนี่ยแม้ว่าจะฮือฮาในโลกออนไลน์มากๆสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าการแข่งขันนี้จะไม่ได้ถูกจัดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าทางสมาพันธ์กีฬาของสวีเดนเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับแต่ตรงนี้ข่าวบอกว่ามาโดยการกำกับดูแลของสมาคมการมีเพศสัมพันธ์แต่อันเนี้ยสมาพันธ์กีฬาออกมาบอกว่าไม่ไม่ไม่มีการจัดใดทั้งนั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็ แห้วกันไปครับกับการแข่งขันที่หลายคนรอคอยนะครับผมแต่เอาเป็นว่า อาจจะเป็นเหมือนมีคนเนี่ยผุดแนวคิดนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เหมือนโปรโมทเสนออะไรกันขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับผมมันยังไม่ได้ผ่านการกำกับดูแลแต่อย่างใดเนี่ยนะครับผมแต่เอามาเสนอก่อนนั่นเองแต่สุดท้ายเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผ่านนะครับผมไม่ได้บรรจุเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกีฬานะครับอันนี้ถามว่าในอนาคตมีโอกาสไหมยิ่งเป็นประเทศแบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับผมประเทศที่เขาแบบเปิดกว้างเยอะๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะที่อาจจะเป็นกีฬาได้ในอนาคตนะครับแต่ในแบบเร็ววันนี้ผมคิดว่าก็คงยังไม่ได้เป็นหรอกสุดท้ายก็แห้วกันไปนะครับกับข่าวที่ฮือฮาไปทั่วโลกเลยหลายๆคนอยากไปสมัครมากแต่ถึงคุณอยากไปสมัครแค่ไหนเนี่ยตอนนี้สุดท้ายแล้วอ่ะไอการจะจัดก็ล่มลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ถูกปฏิเสธไปแล้วว่าไม่ได้มีการจัดขึ้นจริงท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้แล้วกันถ้ามีจริงเนี่ยคุณจะไปแข่งหรือเปล่านะครับกับการแข่งขันมีเพศสัมพันธ์ระดับยุโรปอีกหน่อยถ้ามีระดับยุโรปเนี่ยก็ต้องมีระดับโลกด้วยถูกไหมโอ้โหเป็นแชมป์แบบเป็นแชมป์มีเพศสัมพันธ์โลกมันคงแบบเป็นรางวัลที่แบบโอ้โหทุกคนคงแบบชื่นชมหรือเปล่าลองนึกภาพกันขำๆได้รางวัล Oral Sex เหรียญทองอันดับหนึ่งของโลก Oral Sex Olympic ได้รางวัลการสอดใส่อันดับหนึ่งของโลกโอ้โห ผู้ชายผู้หญิงคู่ที่ชนะนี่คงเรียกได้ว่าเนื้อหอมถูกไหมคงมีแต่คนอยากมาจีบอยากมีคนอยากมาอยู่ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ขำๆขำขันกันไปนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเรื่องเซ็กเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ก็เปิดกว้างมากแล้วเนาะยิ่งในไทยเองก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เปิดกว้างเรื่องความหลากหลายทางเพศแล้วก็เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเลยนะถ้าเทียบกับที่อื่นๆบนโลกโดยโดยทั่วไปอ่ะโดยแบบเอา majority ของโลกเนี่ยนะครับไทยเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเปิดกว้างในระดับมากๆเลยแหละสำหรับผมเองนะจากประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับแต่ยังไงผมก็คิดว่าเรื่องเซ็กเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอะเนาะควรให้ความรู้มากกว่าจะมาปิดกั้นมากกว่ากันนะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพั พันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท กับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ